สวัสดีค่ะ พบกับห้องเรียนออนไลน์ by ครูปุ๊ วันนี้เรายังอยู่ที่แบบฝึกทักษะภาษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หน้าที่ 31 และหน้า 32 นะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปเริ่มทำพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ
แบบฝึกหัดที่ 6 เขียนคำตามภาพ ข้อที่ 1 ใบโบกใบบัว มี รูปอะไรคะนักเรียน รูปตาถูกต้องค่ะ เขียนคำว่าตาลงไปนะคะตออาตา ข้อที่ 2 ใบโบกใบบัวมี รูปอะไรคะนักเรียน รูปขาถูกต้องค่ะ เขียนคำว่าขาลงไปขออาขา ข้อที่ 3 ใบโบกใบบัว มีรูปอะไรคะนักเรียน รูปหู เขียนคำว่าหูลงไปค่ะ หออูหู หู ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ ใบโบกใบบัวมีอะไรคะ หางถูกต้องค่ะ เขียนคำว่าหางลงไปค่ะ หออางอหาง และมีรูปอะไรคะนักเรียน รูปงวงถูกต้องค่ะ เขียนคำว่างวงลงไปค่ะ งออัวงองวง ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 5 ใบโบกมี รูปอะไรคะนักเรียน รูปงา ถูกต้องค่ะ เขียนคำว่างาลงไปค่ะ งออางา ใบบัวไม่มี รูปอะไรคะ งา ถูกต้องค่ะ เขียนคำว่างาลงไปค่ะ งออางา
เก่งกันทุกคนเลยค่ะ ต่อไปเราไปทำแบบฝึกหัดที่ 7 กันนะคะ แบบฝึกหัดที่ 7 เก็บพยัญชนะจากผลไม้ ใส่ไว้ในบ้าน ให้ตรงกับคำอ่านนะคะ นักเรียนดูบนต้นไม้ บนต้นไม้จะมีพยัญชนะตัวอะไรบ้างคะ มีตัวตอเต่า งองู มอม้า ขอไข่ หอหีบ แล้วก็กอไก่ ทีนี้นักเรียนมาดูรูปบ้าน บ้านสระอา คำแรกนะคะ คำว่าตา นักเรียนเติมพยัญชนะอะไรลงไปคะ เติมตอเต่าค่ะ ตอสระอา อ่านว่าตา คำต่อไปค่ะ คำว่ากา นักเรียนเติมพยัญชนะอะไรลงไปคะ เติมกอไก่ค่ะ กอไก่สระอา อ่านว่ากา คำต่อไปค่ะคำว่ามา นักเรียนเติมพยัญชนะอะไรลงไปคะ มอม้า ถูกต้องค่ะ มอม้าสระอา อ่านว่ามา ต่อไปคำว่างาค่ะ คำว่างา นักเรียนเติมพยัญชนะอะไรลงไปคะ เติมงองูค่ะ งองูสระอา อ่านว่างา คำต่อไปค่ะคำว่าขา นักเรียนเติมพยัญชนะอะไรลงไปคะ ขอไข่ ถูกต้องค่ะ ขอไข่สระอา อ่านว่าขา คำสุดท้ายนะคะคำว่าหา นักเรียนเติมพยัญชนะอะไรลงไปคะ หอหีบ ถูกต้องค่ะ หอหีบสระอา อ่านว่าหา เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดตามคุณครูให้เรียบร้อย แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ